สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ PokeRogue และ RANDOMROGUE นะ สุดท้ายก็ อัดของวันนี้นะ <laughs> เอามาลุยกันเลย นะ อุ้ย ตัวนี้มี Honey Getter ด้วยนะฮะ น้อง Cutiefly อับรานะ โวท็อป และแรททา แรททา เฮ้ยแรททาผมใช้ candy ได้ไหม โอ้ยยังไม่ได้ขาดอีก7นะ นิดเดียวนิดเดียว แรททาโอเคแล้วตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ ตัวนี้มี Synchronize Inner Focus จำไม่ได้แล้วอ่ะ คืออะไร ขอดูก่อน Synchronize Part is Status Condition ป้องกัน Finishing นะ Inner Focus เอา Inner Focus ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราจะได้แบบป้องกันปัญหาโดนฟินนะ อันนี้ Soundproof ป้องกันท่าที่เป็น คลื่นเสียงนะ เทอร่าเทปแฟรี่เนี่ย ฮันนี่เกตเทอร์นะ ตัวปั๊มตังเรานะ เราได้ตัวปั๊มตังแต่ต้นเกมเลยฮะ เล่นแรทท่าได้นะครับเอง เล่นแรทท่าเล่นกัดกับ คอนฟีดนะ ถ้าได้นะ สมมุติว่าได้ Run away กัด ติด status พิเศษ ไม่รู้ขึ้นนะ ตัวนี้มี Force Blade นะ Weakness Move Thunder Shock Force Blade ที่เหลือไม่มีอะไรเลยอะ โอเคป่ะ ลุยกันฮะ เลี้ยงหนูอะ รอดป่ะวะเลี้ยงหนู Cutify ปั๊มตัง อาบา อาบายังนะ อาบามันยังช้าอยู่อะ มันไม่ทันใจอะ ผมขอเช็ค status แป๊บ โห status นี้มาลัตต้าเลยอะ Quick Attack โอ้ไวเหมือนกันแล้วเนี่ย ไปครับ Special Attack ได้มา30 และ Candy อะไร Candy กันเลย เลี้ยงใครดี เลี้ยงอาบา หุย Special Attack มัน19 Speed 17นะเมื่อกี้เนี่ย บ้าจัด อันนี้คือหมาโด อ้าว หมาโดโดนคิ เรียบร้อย เฮ้ย สีฟ้า3อันนะ Toxic Nugget Toxic นี่ของดีเลยนะ แล้วเรียนได้ด้วย เอาเรียน Toxic ฮะ เป็นหนูท่อนะ หนูท่อเรียน Toxic นี่ Quick Attack เอาตัวลูกิดี้กันนะอุ้ยมี Confusion แล้วอะ เลเวล6นี่แน่ แจ๋วจัด จับได้ไหมอะ ไม่น่าได้อะแตกก่อน เราขาดอีกแค่7เองนะ ความจริงจับสักหน่อยก็น่าจะโอเคนะ สีเหลือง2อันฮะ และเป็นซิลสคราฟด้วยนะ โอ้ยรัฐท่าผมโหดแน่นอนนะ รับประกันความโหด นี่แน่ ไม่เห็นแรงเลยวะ ฆ่าเลยดีกว่า ได้มาอีก40นะ อู้ X Attack พอดีนะ ไปเจอคู่แข่งพอดี 5 ด่าน 9 Beedle Quick Attack ไม่ต้องกลัวลดความเร็วนะ เพราะว่าเราใช้ Quick Attack เราไวกว่าเสมอ นี่แน่ 35 แล้วนะ เวลอัพก็ได้ candy นะ แต่ว่าไม่รู้ผมไม่รู้มันคำนวณยังไง เหมือนมันสุ่มอะ บางทีมันก็สุ่ม Critical Hit เดี๋ยว อุ้ยหมา หมากับหนู หนูกับหมา โอ้โห ทีเดียวแตกเลยฮะ แรงเกิน X Special Defense นะ อุ้ยหนู จับหนูทั้งตัวนึงอะ เฮ้ย มันเร็วกว่าได้ไงวะนะ Defense ใช่ 38 แล้วฮะ บายละ Super Lure หรือ Rare Candy ถ้าเอาให้ชัวร์ เอา Rare Candy อะ ให้อาบาแล้วกัน มาลุ้นกันว่าจะเจอโปเกมอนอะไรอะ คู่แข่งจะใช้ตัวอะไรอะ คู่แข่งน่าจะใช้ตัวที่ อีโว เป็นท่าต่อสู้ นี่ไง จริงๆด้วย คู่แข่งนี่มันนิสัยจริงๆนะ Quick Attack แล้ว โอ้ แรงมาก อันนี้น่าจะได้ Silk Scarf นะ มันเลยแบบแรงขนาดนี้นะ โอ้โห แรงจริงนะ ไม่คิดว่าจะ ทีเดียวแบบแดงอ่ะ อ๋อ ได้ X Attack ด้วยนะ แล้วก็ Silk Scarf อีก มันเลยแบบแรงขนาดนี้นะ รัวรัวรัว เราพร้อมแล้วเอ้ยเฟชชิ่ง เราควรมีเฟชชิ่งสักตัวนะ เดี๋ยวดู status ก่อน ได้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  ต้องเป็นเฟชชิ่งที่พัฒนาด้วยนะ แค่นี้ เวล9แล้วครับ รอบนี้มาดีนะ ตังก็มี เวลก็มี ท่าก็ดี อย่าไปพลาดที่หลังแล้วกัน โอ้ยแพทไลท์ก็น่าสนใจฮะ เอาล่ะ พอบอกน่าสนใจปั๊บมันก็ตีผมตายเลย ตลก มาอีกลูกหนึ่ง โอเค แพทแรดแทนลัตต้านะ ลัตต้าตัวล่าง แพทแรดเหมือนเป็นตัวนำโชคนะ ไอรันที่ผมไป120ผมก็มีแพทแรดนะ เดี๋ยวผมติดแพทแรดไว้ตัว เอาไปเชื่อโชคลางของขลังแล้วไง ไปเวทันแล้วไง ธาตุไฟต่อสู้ ต้องธาตุบินนะ แต่เลี้ยงลัตต้าให้ โหดๆก่อนนะ เจอคู่แข่ง25นะ X Special Attack เหรอ ไม่ได้ใช้อะสิ แล้วเจอ โปเกมอนเทรนเนอร์แล้ว 4ตัวเลยเหรอ เอาจัดว่ะ โอ้ยแรงนะเนี่ยท่าเนี้ย ท่านี้มันหล่อยอะท่าเนี้ย โอ้เรียบร้อย โอเคฮะ ได้ทีละ เก็บเวลเฟชชิ่งหน่อย ฮะ เป็นตัวเฉย น่า ไหวปะเนี่ย เฟชชิ่งหนูไหวปะลูก เปลี่ยนตัวเปล่า โอ้ยังไม่เปลี่ยนอะ ได้เวลอยู่ 2เวลอะ EDM Pulse Cross Base ลาต้าแตกนะ โอ้ธาตุนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ สตันสปอร์ว่าว โอเค สวย วิฟรี เอาละ เอาละ อย่างนี้ยาวนะ 2ตัวโอ้ธาตุดิน น่าจะแตก ตัวไหนมันจะรับธาตุดินไหววะเนี่ย เฮ้ย น่าจะไม่มีเลยฮะ คลิกแท็กไปก่อน โอ้ย ไม่เข้า อุ้ย ถ้าคีนะ สปีดเยอะอีก <coughs> อาบา โอ้โห อ่ะ ถือว่าเก็บเลเวลทุกตัวนะ สปีดเยอะมากอาบา <coughs> ไม่เข้านะ แต่ความจริงแล้วแต่เลือดมันเหลือน้อย โอ้โห ไปเที่ยวแท็ก29เอาเรื่องว่ะ เติมเลือดหน่อยนะ ถึงจะไม่มีอะไรก็เถอะ เติมหน่อย โฟกัสพันของดี X Attack เอามาทำอะไร Confusion ตัวบน Thunder Shock เลยอะ เอาให้ชัวร์ ฮะ แตกเลย ไวจัด นี่แน่ Confusion Thunder Shock โอ้โห เอาบาแรงจริงฮะ แล้วว่าเลี้ยงอาบาไปเลย โหดจัด รีวิวมาแล้ว X Special Attack ก็มา Special Attack ดีกว่า ไม่ต้องเก็บเวล แล้วผมลุยเอง อาบาบอก 4ตัว แรแคนดี้กับรีวิว รีวิว เฟชชิ่ง แอตตาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ฟอสเบดเหรอ ฟอสเบดดีกว่า โอ้โห แรงว่ะ สกิล มีโคเวตไปแหละ แต่เราไม่มีของไม่เป็นไร โอ้โห ไบค์ แรงกันเนี่ย เอาชัวร์ เอาชัวร์ฮะ เอาชัวร์จ้า ตัวนี้ Special Attack นะ สปาร์คเบาแน่นอนนะ ไม่ต้องเอามา โอ้โห Special Attack ต่ออีกนะ มา ยาวๆจ้ะ เฮือ จะบางมากเลยนะ ตีแรงก็จริงอ่ะ แต่บางเฉียบแหละ เฮือ แต่ยังดีนะ ยังมี เงินจาก Honey Gather นะ ทำให้เราแบบ ชิวๆนะ เติมเลือดได้แบบชิวๆ นี่น่าโดนแท็กเกิลนะ 11นะครับ เลี้ยงอาบาไปเลยฮะ ถ้าพัฒนาน่าจะโหดกว่านี้นะ พัฒนาเวลอะไรวะ 18 ป่ะ โอ้โห แล้วกัดอย่างแรง เอาชัวร์นะ เอาชัวร์ เดี๋ยวแตกฮะ เอาชัวร์แบบสุดๆ เฮ้ย ดันสปาร์ค ของดีฮะ เดี๋ยวเอามาเข้าตี้ฮะ แล้วสปาร์คนี่ของดีนะ แล้วเป็นตัวแบบนิสัยไม่เคยเห็นด้วยนะ มันมีอยู่ run หนึ่ง run 116 มั้ง ผมเลี้ยงดันสปาร์ค ถือว่าเป็น ของดีตัวหนึ่งเลยฮะ ลด Special Attack จับได้ไหมอ่ะ อ้าว จับได้ แล้วเป็น Special Defense เอาละ status หลักมัน Attack นะ โอเค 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 เลี้ยงได้นะ เลี้ยงได้ ผมโอเคมากๆ แทนรัตต้าเลยดีไหม เสียดายซิลสคาร์บอ่ะ ย้ายซิลสคาร์บ ย้ายไหมอ่ะ มันก็ไม่มีตัวไหนใช้ท่าธรรมดานะ เอาทับเลยฮะ โคตรจะมีประโยชน์ ทันสปาร์ต ดีลีอันนี้แล้วกันนะ 20อะนะ เราเติมเลือดก่อนนะ save นะ เพื่อเจอเทรนเนอร์นะ แล้วก็เอาเอ็กวัชเชอร์แล้วกัน เจอเทรนเนอร์จริงด้วย เทรนเนอร์ไฟนะ ทีเดียวแตกไหมอะ Confusion ไม่แตกนะ โอ้โห จะโดน Bite ทีเดียวแตก เกินไปมาก เกิน นันสปาร์ต เลือดก็ใช้ได้อยู่นะ 49 เลือดเยอะ ตีไม่ได้แรงมาก แต่ว่า มีประโยชน์อะ มีประโยชน์มากๆ Quick Attack นะ อ้าว เปลี่ยนตัว โอ้ย ไม่เข้าเลยอะ Quick Attack อะ โอ้โห อันนี้ก็แรงเกิน เอาใครไปรับดีคะเนี่ย โอท็อปอะ โอท็อปก็บางเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้ my god Thunder Shock อะ แต่โอท็อปเร็วนะ โอท็อปเท่าไหร่อะ 26อ่ะ ดัสบัส ไปลองดิ ลองโชว์ของหน่อย โลเอาไป เออ สองทีนะ สองทีแตก สองทีก็แตกอยู่ ผมว่าแตก ถ้าโดนนะ ได้เรื่องอยู่ โอเค โลเอา ฮ่า ได้งานอยู่ฮะ ของดีนะ ของดี 20แล้วฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าจะ ชนะคู่แข่งไหมนะ เอ้ย เราเจอ ตัวที่มันกัดได้อีกแล้ว ท่าเดียวเลยนะ โอ้ย เอาใครสู้เนี่ย หนักเลยว่ะ อาบา อาบา ลองฮะ ผมว่ามันไม่ตายอะดิ แล้วมันจะโดนกัดนั่นไง โอเค ไม่เป็นไรฮะ Confusion ได้ อาจจะต้องปั๊มเลือดกันหน่อยนะ ไม่เป็นไร เลี้ยงแบบคนรวยฮะ อาบาลูกคุณหนูนะ ไป Special Defense จะรอดไหมเนี่ย Special Defense ให้ดันสปาร์ต แล้วมันเจอแต่ตัวที่มีกัดอ่ะ มันก็ลำบาก โอ้ยอันนี้มีเฮดบัตเลย ถูกแล้วจ้า พัฒนาแล้ว หนูต้องโหดขึ้นใช่ไหมลูก ใช่ไหม บอกฉันที ครับ พัฒนาเป็นคาดาบะ คาดาบะ มีไซบีมนะ มี3ท่าสรุป ก็รวยเกิน วายชาร์จฮะ ของดีนะเนี่ย วายชาร์จ ควรมี วายชาร์จ ดันสปาร์ตเรียนวายชาร์จ <laughs> โคตรเท่ เจอคู่แข่ง 25 นะฮะ ผมขอเช็ค status แป๊บ Special Attack C3 Speed C3 เอ้ย C8 C3 เร็วขึ้นเยอะเลยนะ ไซบีม นี่แน่ โอเค ทีเดียวตายแล้วนะ เวล17 หูย damage โคตรเยอะ แต่เลือดน้อยมาก PP up Nugget บอล Nugget แล้วกันนะ แล้วเจอแยมเปอร์แล้ว แยมเปอร์2ที แล้วแยมเปอร์กัด จับไหม ไม่ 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 เอาความคิดนั้นออกไปก่อน เดี๋ยวแตก ถ้าเราคิดจะจับเนี่ย มันจะตาย ไม่รู้เป็นอะไร ทุกที ไอ้นกของคู่แข่งตัวที่2อ่ะ มันเป็นธาตุมืดหรือเปล่าครับทุกคน จำไม่ได้ มันจะโวเป็นธาตุมืดเปล่าวะ น่าสนใจ มาครับ ไม่มีอะไรบัฟเลยนะ ไม่มี X อะไรทั้งนั้นนะ เพียวๆเลยฮะ น่าจะเป็นลิงต่อสู้ไฟนะ ไซบีม เฮ้ย มันเปลี่ยนตัวฮะ โอ้ ใช้มอนเฟโน แล้วมอนเฟโนมันเป็นธาตุมืด ไม่โกงจังวะ ไป ดันสปาร์ต เราเอามาใช้เพื่อการนี้แหละ เฮ้ย โกงเกิน ไม่เข้าเลย เอาละ เอาละ โอ้ยเราไม่มีท่าตี ไม่มีท่าต่อสู้ Thunder Shock อะ เอาละ เอาอะไรไปตีอะทีเนี้ย ทิกก็ไม่เข้า Quick Attack อะ แล้ว โอ้ my god แล้วคาดาบาตีไม่ได้ แล้วตัวอื่นตีไม่เข้า ชิปและชิปและ เอาละ เฮ้ย ไปจริงก็เนี่ย สตันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา แฟรี่ไวแรงอยู่ฮะ เฮ้ย มันเปลี่ยนตัว คาราบามารับก็ไม่ใช่เรื่องว่ะ สตันนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอะ ไปเรา teleport กันดีกว่า โอ้ เฮ้ย โคตรโกงเลย เอาท่าชนะทางวะ คู่แข่ง จบแล้วฮะ ที่จบไปเกิน ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยฮะ อะไรเนี่ย